สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YAE TV
พี่บอกอะไรวะ
บ้าเหรอ อ่ะอ่ะโอเค ก็มีมีคน request มาอีกแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าตินตินให้เป็นตุยตุยไม่ใช่
สาว
แต่งเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอ
ตุ๊ด
ไม่ไม่ไม่ตุ๊ดได้ไหม
โอเคโอเค
คราวที่แล้วเคยทำไปแล้วทีหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ใส่วิก
อืม
แล้วก็ไม่ได้แต่งเป็นหญิงด้วยแต่วัน
อืม อืม
เสียวเออเสียวไส้
นี้ เดี๋ยวเราจะจัดเต็มให้
มาครบเซต
ถูกต้องนะคะเราก็เลยอยากจะทำอะไร
อยากได้อ่ะ อยากได้
อยากได้
น่าอ้ว
อยากจะได้หน้าแบบนี้บ้าง โบ๊ทหมายถึงอยากจะได้แบบนี้บ้างนะคะอ่ะคือตอนนี้ตินตินได้ลงหอยมาแล้ววันนี้ตินตินลงหอยอะไรมา อ๋อขาวกับเหลืองนะคะจะได้หน้าไม่วอกอย่าง
กัน ใช่
อืม
นี้ ค่ะ ดังนั้นมาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวยาจะขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนเลยละกัน เดี๋ยวขั้นต่อไปนะคะ จะให้ทักกี้ทำการจัดทรงคิ้วของตินติน เนื่องจากว่าตินตินมีความเป็นทอมในตัวสูง ตินตินจะไม่กันคิ้ว ดังนั้นเราต้องใช้วิธีอื่นนั่นก็คือคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะ
อืม ใช่ใช้คอนซีลเลอร์
อะไรอ่ะไม่เอา
ว่าสิเลยวะ
มันจะปิดได้ไม่หมดนะครับ แต่ก็ช่วยได้
ใช่ ช่วยได้สำหรับคนที่ไม่ยอมที่จะเสียขนคิ้วอันรุงรังของตัวเองไป
อืม
<laughs> อย่างตินตินเป็นต้น
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้มาสคาร่าปัดจัดคิ้วอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วตรงนี้เราต้องเอาแป้งฝุ่นหรือเอาแป้งตลับติดด้วยอ๋อ
ใช่เอาแป้ง ก็ไม่ต้องเน้นมากเนาะเดี๋ยวมันจะดูว่าเราตั้งใจ
เดี๋ยวมันจะโปร
อืม
อือหือนี่แบบแทบไม่ต้องเขียนแล้วอะ
อืมดกจริง
หนกมากอะ
อย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่
ๆตินตินดกมากอ่ะ
โบ๊ทอย่าทำเสียงงั้น
อื มน่าลื่นมาก
ดูแบบน่ากลัวว่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไรดั้งกันค่ะ แปรงที่ใช้ประจำมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง พี่โบพี่โบนี่อบาย
ใบ
ติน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 นี่อบาย
ไม่เป็นใบเป็นทอม
เว
กำแพงเมืองจีน
กำอ่ะทักกี้ไล่ไล่ไล่หน้าให้หน่อย วันนี้จะเป็นการแต่งหน้าแบบ combination นะคะ ระหว่างทักกี้กับหญิงแย้ มีคนชอบของหนัก
สังเกตท่าแท็กกี้โอ้โหโปรมาก
โปโตกมาก สังเกตจากท่าดัง
สุดยอด
ทักกี้นั่งอามาก
มันโตกจริง ท่าจะไหลสโตกเลย
บ้าจริง
กลับไปฝั่งนู้น
มาเดี๋ยวดูซิโอเคตอนนี้ตอนนี้หน้า
ดูนางมึนดูนางมึนๆ
หน้ามีมิติ
เออ
ไม่รู้ว่าจะหันทางไหนดี
ขึ้นแล้ว นะคะตอนนี้ยะจะยะจะทำอุ้ยแก้มชมพูอยู่แล้วว่า ยิ้มยิ้มเกิดแก้มนะคะ
ไม่ต้องยิ้มก็เกิดแล้ว
เอากัน
เฮ้ย
กัดตัวเองเฉย
นางเหมือนเป็นซุปตาอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเข้าฉาก
พีชีพก่อน
อืมจริงช่างแต่งหน้าเยอะ
ก็ไม่ต้องตั้งใจอะไรมาก เพราะว่าเรา
ชิวๆสบายๆนะ
ชิวๆ
เพราะว่าบางทีถ้าเราตั้งใจแต่งเกินไปอาจจะออกมาไม่สวยก็ได้ เหมือนเวลานักกีฬาแข่งโอลิมปิกทีไรเนี่ย ก็จะไม่เคยทำลายสถิติตัวเองได้ใช่ไหม มันจะทำลายได้ก็ตอนที่ซ้อม เออ เพราะว่ามันไม่มีความกดดัน เออ มันจะมีการเรียกอเล็กมานั่ง เรียกอเล็กมานั่ง อันนี้มีแขกรับเชิญมาเรื่อยๆนะคะ
สังสรรค์เวอร์อะ
รายการเรา
อากเกษตร
โอ้วาไรตี้เวอร์
ขอขอเสียงปรบมือต้อนรับเกษตรด้วยค่ะ
ใครเอาพี่ปูอัญชลีมานั่งตรงนี้ครับ
แรง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับพี่ปูสวยมากจริงๆครับ
มาเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ปูนี่คือก้อยรัชวิน
โอ้โห
อันนี้ก้อยจะอือขนาดนี้
ก็อะไรนะ อุ้ยมาจริง
เหมือนเหมือนพี่นาง
ตอนนี้ถ้าเราลองมาแบบให้แย้ลองเป็นคอมเมนต์หน่อยสิว่าตอนนี้พอเริ่มเริ่มทำแล้วเปลี่ยนยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ commentator เรียนรู้สึกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่อเล็กทำจมูกมาเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงตินติน
เอาเหรอ
ตินติน
เอาตินตินเหรอ ตินตินทำจมูกด้วยเหรอตินตินไม่ได้ทำ
โป๊อีก
หมายถึงการแต่งนะพอตอนนี้แต่งเริ่ม
ตินตินแต่งแล้วเหรอแต่งกับใครวะสรุปแต่งกับผู้หญิงผู้ชาย
ยังแต่ผู้หญิง
เฮ้ยแต่งหน้า
เอาแต่งหน้า ตินตินแต่งหน้าก็ตอนนี้ความสาวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาเรียกโบ๊ทมาเรียกโบ๊ทเรียกโบ๊ทมา
โบ๊ทตรงนี้โบ๊ทตรงนี้
เอาโบ๊ทมานั่งข้างอะไร
มานั่งตรงนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับโบ๊ท
ให้กับโบ๊ทด้วยครับปรมาจารย์ด้านการแต่งหน้านะครับแต่ยังไม่ยังไม่ได้ขอบคุณโบ๊ทเลยคราวที่แล้วเนี่ยอเล็กจะไปทำงานพิธีกรก็บอกว่าเฮ้ยโบ๊ท
อ่ะ ค่ะ
อีกนิดนึง
แต่งหน้าแต่งหน้าออกงานแต่พอเสร็จแล้วไปถึงงานโทษนะครับที่นี่ไม่มีการชงงิ้วนะ
โอ้
ต้องขอบคุณจริงๆ
โอ้นั่นนั่นตั้งใจแต่งหน้าแต่งให้มากเลยนะ
เฮ้ยต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอเล็กได้งานเพิ่ม
ได้ได้รายงานใหม่
อืม
ใช่ได้ได้ลายใหม่ของการทำงาน
ถูกก็
เป็น
ไปเยาวราชบ่อยขึ้น
ถูกต้องจะมีเป็นทั้งงิ้วจะ
อืม
เกชาด้วย
มีทั้ง เกชามีกระโดดลอดหัวไฟ
อ๋อ
มีข้าม
ลอดห่วงไฟ
นั่นมันละครสัตว์หรือเปล่า
ข้าม นั่นแหละเป็นเทรนการแต่งหน้าของโบ๊ทครับ
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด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 
อย่าอย่านั่นมันเกมอะไรนะ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง
เออ
ใช่
มันมีการกดขึ้นมาแล้วเป่า
แมวนะ
นี่มันเป็นสิ่งที่ดีนี่เป็นการคั่นเวลาระหว่างตินตินทำงาน
อืม
ใช่ตินตินทำอะไรตินตินไม่ได้ทำงานตินนั่งเฉยๆ
นั่งเฉย
ใช่เฮ้ยนางบล็อกจ้า
ๆเฮ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้เราแต่งธีมอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ นางงามเดินสายไง
ก็เป็นหญิงไง
อ๋อนางงามเดินสาย
เออ
หญิงหญิงหญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องถามงี้รถรถเมล์สายอะไรน่ากลัวที่สุด
เอ้า รถเมล์สายอะไรนะกลัวที่สุดก็ต้องรถเมล์ทุกสายที่อยู่ในกรุงเทพ
โอ้โห
ใช่ครับน่ากลัวมากเลยครับ
จริงๆแล้วคำตอบของอเล็กถูกต้องแต่ยังมีคำตอบที่น่ารักกว่านั้นนั่นก็คือรถเมล์สายเบรกขาด
ว้าย เฮ้ย
โว้ย
เฮ้ย
ตินสวย
ต้อง ต้องใส่ต้องใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า
คืนนี้เจอกันนะ
เฮ้ยตินตินเอาคอนแทคเลนส์มาด้วยเหรอ
ไม่เอามา
อ้าว ตินตินถามว่าต้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วยหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขียนตาให้คมอีกนิดนึง
เออ
โหหวานกว่าแย้อีกอ่ะ
อืม
ยอม
โอ้โห
แย่ตายครับ
แย่ตายคาที
กลับกลับไปเป็นทอมดีกว่าไหม
เออว่ะเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแย้มาเดี๋ยวแย้มาเดี๋ยวอเล็กดำเนินรายการไปก่อนนะเดี๋ยวแย้ไปเป็นทอมก่อน
เออกลับไปเป็นทอมดีกว่า
ด้วยความที่คือแย้ทนไม่ไหวไงเห็นตินตินสวยกว่าดังนั้นจะมาจะมาสวยกว่าตินตินก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อืม อยากจะนั่งแหก ใช่
ใช่
นางก็เลยขอหล่อเลยทีเดียว อ้าว
ต่อทำไม
ฮะ
ทำ
คนไหนคนไหนติ
เป็นทอมไปแล้ว
ต่อเนื่อง
นตินเนี่ย
สลับร่างกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยไหนคนไหนตินตินวะ
อยู่นี่เอ้ย
เฮ้ยนี่ตินติน
เออว่าไงวะ
นี่
หญิงแย้
หญิงแย้
อ่าอ่าหลับตา
เฮ้ยแค่นี้ก็เป็นหญิงอยู่แล้วทำไมต้องติดขนตาครับ
อืม
เป็นหญิงอะไรหญิงแย้เหรอ
หญิงแย้
อ่ะลืมตาเบา
คือขนตาเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงดูเป็นสาวที่หวานมากยิ่งขึ้น
ลุ้น
เอาละครับตอนนี้ก็มีกัน
ๆอย่าบิ้วอย่าบิ้ว อ่ะลืมตาเบา
ขนตาอย่างเงี้ยเขาเป็นเป็นขนตาอะไรครับยายหรือมันต้องเป็นเบอร์อะไรครับ
ๆอ๋อเป็นขนตาเป็นขนตาไม่จริงค่ะเป็นขนตาเป็นขนมิ้งเดี๋ยวก่อนเป็นขนตาไม่จริงแต่เป็น
อื ม
ขน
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 มิง
มิ้ง
มิง
ใช่
อ่ะลืมเอ้ยลืมตานะ
เราคัดขนมิงมาอย่างดี
โอ
สังเกต้มีมี
ไม่น่าล่ะยังได้กลิ่นอะไรอยู่
บ้าจริงโอเคค่ะขั้นตอนถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะทาลิปสติกกันนะคะตอนนี้กำลังมองหา
ไฮไลท์หัวตาด้วยไฮไลท์หัวตาหน่อย
โหตาทำให้ตาแบบมีความหวานวาว
มีปลากาย
ใช่มีความเป็นอารมณ์ของมิทีไทยแลนด์แล้วครับ เฮ้ย นี่น้องเชียร์ที่กำพรหรือเปล่าเนี่ย
น่ารักอ่ะหลงรักตินติน
น้องเชียร์ น้องเชียร์
เชียร์นะไม่เชียร์
น้องน้องเชียร์
เชียร์
อาสิ่งนี้เป็นธรรมชาติอ่ะดินอ้าปาก
นางสวยนะ
นางสวย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะพักกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวขอทำผมก่อน
ฉันทำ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 
สวยแท้
แลตะลึงแลตะพึง ว่าไงคะ
เราชอบเธอ
บ้าเหรอ เฮ้ยตินตินน่ารักมากอะไม่ไหวแล้วอะหน้าเหมือนใครรู้ป่ะหน้าหน้าเหมือนน้องเดวาผสมกับน้องบ๊อบบี้
เขินหน่อยเขินนะ
ใช่
ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณตินตินมากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญกับเราแต่สองสองสามคนนี้ไม่เกี่ยวโอเคจบกันนะคะอ่ะโอเคถ้างั้นเจอกับเราทั้งกี่คนแล้ววะห้าคน
เฮ้ยคน
เจอกับเราทั้งห้าคนได้ใหม่ วันวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้บนอินสตาแกรมของพวกเรานั่นเองนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สวัสดี
บาย
บาย